กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ครัวบิ๊กสุรินทร์อีกแล้วครับ วันนี้บ่าวสองมาผัดเผ็ดนกพิราบให้กินมีน้องเหมยลี่ มีเจ้าขุนทองแล้วก็มีพี่บิ๊กสุรินทร์ด้วยครับ ในส่วนของคลิปผมก็จะไม่พากนะครับ จะปล่อยให้เป็นเรียวๆไปเลยนะครับ
ไปไปมามาคือ
ผมแล้วก็
จะอายอะไรโต
สามคนสี่คนอย่างเงี้ย
ตะเปาแกอายแกอยากถ่ายกับเมยมากแต่แกอายเออแกคุย
จะได้คลิป
เป็นลอมหนึ่งเนี่ยโอ้ตับตับลอมเหรอ
อันทั้งสองอันทั้งสองนะ
ครับครับ
ทั้งสอง
ไปครับ
นี่ก็จะมีตะไคร้
ไม่ต้องก็ได้มันมีน้ำมันอยู่แล้วน้ำมันเผามัน
ข้าวหอม โอ้ย
ทำแล้ว
พยายามปิดจมูกแล้ว ปิดไหมวะ ผัดนกพิราบใส่น้ำแข็ง
ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่ามันจะมีพวกว่าพวกนี้มีแต่แบบพวกเค็มๆเลยพวกนี้ น้ำปลา นี่ของแท้
หลายแซ่บหลายบ่
พี่เชื่อผมนะ
อู้มันแซ่บยอดอันนี้แหละ
พี่เชื่อใจผม ทำแบบใช้ช้อนกลางด้วย
เออ แซ่บบ่
ได้อยู่
ได้อยู่
หนึ่งสอง
ได้
อย่างเงี้ยแบบเนี้ย พอ
ออกเลอะ หอมว่ะ หิวข้าวเลยอ่ะ นี่เออน้องสอง ว้าวเสร็จแล้ว
นะครับโอ้น้องชายมาเยี่ยมมายามอุตส่าห์ทำกับแกล้มมาให้นะครับ ก็อันนี้เป็นนกนะครับ นกพิราบเอ่อส่งสารรู้สึกว่าจะส่งจดหมายไม่ได้แล้วก็เลยมาส่ง
จัดเลย
อ่ะ
เนี่ยกินไปครับ
ครั้งแรกไหมคะพี่บิ๊กครั้งแรกไหม
กินหลายรอบแล้วครับ
อืม
อืมอร่อย เดี๋ยวลองชิมดูครับ
พี่เปาชิม
อ๋อมา
อืม
เอา
กินได้ไหมพี่
เนื้อแน่นมาก
กินได้ไหม
อร่อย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 
เอาดีๆนะอย่าตัว
จริงๆอร่อยอร่อย
อืม
อืม อืม
หวานเผ็ดเปรี้ยวพอดี ถ้าคนทำไม่เป็นทำไม่ได้หรอก
ลิ้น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  อันนี้ครับอันนี้อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมค่ะ
ทอดกระเทียมโอ้
ฝีมือน้องสองเลยวันนี้ทำให้กิน
เดี๋ยวไปเลือกแบบ
ทอดเฉยๆไม่ได้ทอดกระเทียม
เออ
มีกระเทียมอยู่
เออมีกระเทียมอยู่แต่มันไม่ใช่ทอดกระเทียมไง
เอ่อทอด ทอด เมนูทอดเฉยๆ
ใช่ <laughs> ทอดเฉย
อืม
มามาเธอต้องชิมอ่ะเธอทอด
อย่างวะ
อร่อย
คนคนทำไม่กล้ากิน
อย่าทอดทิ้งนะ อืมอ้าวมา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  เอามามาชิมแล้วทอด
ๆเอาพี่พี่ก็ผมกินแล้วพี่จะเอาไปไว้ทำไมตรงนั้น
อ่าเธอ วันนี้นี่เธอกินผัดเอ้ยเดี๋ยวพี่กินได้
แม่จ้ะ
ไม่กินแต่น้ำเมื่อกี้กินเนื้อหน่อย
พี่ก็ให้ให้คนอื่นกินน้ำแหน่
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคครับ
อ่ะโอเคอ่ะถึงคิวเหมยเหมยชิมบ้าง
เป็นอันว่าแซ่บครับผม
อ่ะเดี๋ยวเหมยชิมบ้างแป๊บนึง
อ่ะน้องเหมยเดี๋ยวน้องเหมยน้องเหมยชิม
อ่ะพี่ลองชิมดูนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันค่ะไม่เคยกิน เขาเรียกว่าอะไรนะคั่วนกพิราบเหรอ
โอเคครับ อืม
ทอดเอ้ย <laughs> ผัดนั่นแหละ
ไม่เวลาครับ
ผัดสุด
ไม่ได้ว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยพี่น้องไม่เคยกินจริงเอาตะเคี้ยวทั้งกระดูกเลยเนาะอ่ะ แบบนี้เลยค่ะ
เมาเร็ว
อืมกระดูก
ถ้ากระดูกมันกรอบถ้ากระดูกติด
อืม ก็รสชาติก็เหมือนเหมือนกินนกนั่นแหละ เราก็เคยกินนกอยู่นะแต่ว่ายังไม่เคยกินชนิดนกพิราบนะคะ
เหมือนนกกระทา
อืม อืม
พวกน้องยิง
แซ่บค่ะพี่น้อง อร่อยอร่อยอร่อยจริง
เรี่ยวแรงยังพอมี ยังพอมีแรงอยู่
เอา
ชีวิตตั้งโจทย์บวกลบคูณหารก่อน ไม่วนใจร้อนคิดก่อนตัดสินใจ เดินไปไหนออกไปไหนย่อมเฉยเฉ
เชยเชย
ย เศร้าไปใหญ่เอ้ยปวดหัวกระบาล
ดีกว่า
เอ้า
เรี่ยวแรงยัง
เรี่ยวแรงยังพอมี
ยัง
ยังพอมีแรงอยู่
เอ้า
เรี่ยวแรงยังพอมี
จะให้เรี่ยวแรงนานอีกไหม
ยังพอมีแรงอยู่